ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้นะครับ ก็พาลูกไก่พาไก่มาเล่นข้างนอกเล้านะครับ ให้เขาจิกหญ้าจิกอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้หญ้าของเราก็ตัดไปแล้วนะครับ โอ้สูงมากเลยโดนฝนมานี่หญ้าสูงเร็วมากไก่กินไม่ทัน <laughs> เช้านี้อากาศดีก็ปล่อยแบบนี้ทุกวันนะครับตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ ก็คือ ปล่อยตอนเช้ามา ให้เขามาจิกยอดหญ้าตามใจเลย แล้วก็เอาปลายข้าวมาโรยด้วยนะครับ แล้วหญ้าเราก็จะได้เรียบด้วย <laughs> ตรงทางเดินเนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวจะต้องไป เดี๋ยวสายกว่านี้ให้อาหารเสร็จก็จะเอา ลูกไก่ที่อยู่ในรังอนุบาลนะครับ เอาเข้ามาอนุบาลในเล้าใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ เนี่ยบางตัวพอปล่อยออกมาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะมานะครับ แต่พอตอนเอาเข้าเล้าแล้วก็ อยากจะออก พอให้ออกก็ไม่อยาก ออกมา อ่ะให้ก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไก่ในรังอนุบาลนะครับที่จะออกวันนี้นะครับ เป็ดก็เริ่มที่จะไข่อีกแล้วโอ้ไข่ถี่มากเลยเป็ดผมเนี่ย ก็นี่ครับเดี๋ยวจะเอาลูกไก่ชุดนี้ครับไปใส่ในรังอนุบาลนะครับไปใส่ในเล้าอนุบาลในเล้าใหญ่นะครับ เริ่มโตกันแล้วนะครับอายุก็ น่าจะประมาณ 45-50 วันแล้วมั้งเนี่ย จำไม่ค่อยได้ไม่ได้เขียนไว้นะครับ แล้วก็เริ่มมีกลิ่นแล้วบางครั้งก็เริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับพวกแกลบที่อยู่ในนี้นะครับต้องเอาลูกไก่ออกแล้วขนเริ่ม เขาเริ่มเปลี่ยนแล้วขนก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เริ่มออกหาง บางตัวก็โตมากแล้วด้วยนะครับ ส่วนลูกไก่ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนไข่ก็ เอา ตรงนี้มาอยู่ทำไม โอ้ เดี๋ยวสายหน่อยจะเอาไก่รุ่นนี้ไปนะครับเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน <laughs> โอเคครับวันนี้ เมื่อกี้ว่าจะ ให้อาหารเสร็จแล้วค่อยเอาลูกไก่ไปนะครับ ก็ มาจับเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้อาหารทีเดียวนะครับ เอาลูกไก่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยให้อาหารทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าลูกไก่ฝั่งนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจับลูกไก่ไปเลยนะครับไปลงรางอนุบาลเอาไปลงเล้าอนุบาลใหญ่นะครับ เดี๋ยวจับไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้นาน รังมันมีกลิ่นนะครับ แล้วก็ไม่ดีกับลูกไก่ตัวเล็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเอารุ่นนี้ไปเลยแล้วกัน
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 쉬도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘을 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠.
อ่ะกระโดดไปตัวหนึ่งไม่รู้หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาเองนะครับ นี่ครับมันจะไม่ดีต่อลูกไก่นะครับ มันจะไม่ดีต่อลูกไก่ตัวเล็กนะครับเพราะว่าถ้ารังมีกลิ่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอารุ่นนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเก็บไข่ออกก่อน เมื่อวานแม่ไก่มาไข่ไว้ตรงนี้ เก็บออกก่อนนะครับ นี่ สองฟอง อ่ะไว้ตรงนี้ก่อน ตัวที่ปล่อยไปก็อยู่ข้างนอก นั่นครับไปจิกหญ้า อ่ะเดี๋ยวรีบเอาตัวนี้ลงเลยนะครับ พ่อไก่มาดูแล้ว หมดแล้วครับ เนี่ยบางตัวก็โตแล้วครับเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว อ่ะตรงนี้ให้เขาอยู่ในนี้ประมาณสัก 4-5 วันนะครับ ให้เขาอยู่ในนี้ประมาณ 4-5 วันก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับ เดี๋ยว จะเอาอาหารเอาน้ำมาให้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดรังก่อนนะครับ เอาไข่ไปใส่ให้ไข่ดีนะ เอาไข่ไปใส่ตรง ไหนดี อ่ะใส่ให้แม่ไก่ตัวนี้แล้วกัน เป็ดเห็นขึ้นมาเมื่อวานโอ้นี่ไข่แล้ว ใช่ อ่ะ นี่ครับ แม่เป็ดก็มาไข่แล้วอีก2 ฟองฟองเดียวไม่ใช่2 ฟอง ส่วนฝั่งนี้ อ่ะ เมื่อกี้ลืมนับนะครับ <laughs> เมื่อกี้ลืมนับนะครับ น่าจะประมาณ30ตัว30กว่านะครับหรืออาจจะ40นะครับเนี่ยครับ ก็ให้เขาอยู่แบบนี้ก่อนนะครับนี่เขาเริ่มมา เรียนรู้นะครับเพราะว่าอยู่แต่ในรังนะครับ พอมาเจอดินแบบนี้เขารู้สึกว่ามัน นี่รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่านะ ส่วนที่อยู่ข้างนอกก็ ยังไม่เข้ามานะครับเดี๋ยวตอนให้อาหารเสร็จ เดี๋ยวตอนให้อาหารเขาจะวิ่งเข้ามาในเล้าเราก็ปิดเล้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะปล่อยช่วงตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาด รังอนุบาลต่อนะครับ โอเคครับทางโน้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมา เก็บ ขี้ไก่ตรงนี้นะครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ลงแกลบใหม่นะครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแกลบลงนะครับ เดี๋ยวจะเอาแกลบลงช่วงตอน เดี๋ยวเอาลงนิดนึงก่อน เดี๋ยวเอาอาหารมาให้นะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารไก่ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเขี่ยเองนะครับลูกไก่ก็จะพากันเขี่ยตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อาหารก็ไว้ตรงนั้น น้ำก็ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็มาจัดแจงใหม่ นะครับเดี๋ยวต้องไปทำงานอย่างอื่นต่อนะครับ ขาดอีก นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ก็ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับเอาขี้ไก่ออกแล้วก็ไม่มีกลิ่นแล้ว